อันนี้กำลังแดกอยู่
กำลังแดก
ข้าวแด๊กงาข้าวแด๊กงา ตำงาแล้วก็ข้าวแดกใส่
จ้า ก็กลายเป็นข้าวแด๊กงา
<laughs> ข้าวแดก <laughs> แม่หนึ่งคนเก่า มันเมียมันหนักกะเสียง
ว่าไปหัวคนเนี่ยก็เว้ยกินข้าวอัน กินข้าวคนบ้านขึ้นสวรรค์แล้วก็
<laughs> กินข้าวคนบ้านได้ขึ้นสวรรค์ <laughs> มาแล้วได้ขึ้นสวรรค์ไล่เนาะ <laughs> มากินข้าวคนบ้าน
เออ เรายังมากินยัดใส่ยัดใส่ยังมากิน
<laughs> กินข้าวอีเนาะ
กินข้าวกับยัง
กินข้าวนี่แนว <laughs> มาคือเก่าพี่น้องมาเบิ่งข้าวแดกงาแม่หนึ่งบ้านนากะเสียงคือเก่าครับผมแดก20บ่แดก50อันนี้คือแดกใน20 บาทเราแดกให้เรียบร้อยครับผม แดกใส่ข้าวเหนียวเรียบร้อยอันนี้คันบ่แดกเนาะแม่เนาะนี่บ่แดกเนาะ
จ้ามาได้ 50 จ้า
บ่แดก 50 จ้าบ่แดก50จ้า มาสู่ตลาดเราเลยสู่มือจ้าคุณอาซักบักใหญ่พี่น้อง
จ้าเพีย
<laughs> แม่หนึ่งซักใหญ่ <laughs> มาสิโสดอ่ะเฮียมาสนะ <laughs> โซ่ไม่ด้วย
เพียสัก
เฮีย <laughs> ซักใหญ่คักเนาะ
ใหญ่บ่ซ้ำเนี่ย
<laughs> จักใหญ่บ่ใหญ่แม่บัวละคักกว่าแค้นเราอีกเนาะ
หัว
<laughs> เอามาห่อไหมมาห่อไหมมันนี่นะ โสชาติด้วยห่อละ20 บาทนะ แดกน่ะน่ะรอซื้ออยู่หาแดกเอาแดกใหม่ๆแดกใหม่ๆ20
เอาแม่ใหม่ๆกลับบ้านนะจ๊ะ
บาทครับแดกใหม่ๆ20 บาท
เนี่ยนั่นแดกแล้วแล้วเนี่ย
แดกแล้วแล้ว
กินเพื่อสุขภาพเอา
ครับผมงาเนี้ยก็งาเจียงติ
อาเจียง
งาเจียงจ้า
นี่เอาเรียบร้อย
20 บาท
20 บาทสาวเดียวก็ได้
เดี๋ยวค่ายเพิ่นในบัดนี้นะสาธิตการค่ายด้วย <laughs> เอาเงินมาเอาเขาให้เพิ่น <laughs> 20 บาทครับ20 บาท <laughs> อันนี้20อันนี้ฮะ
อิ่มหนึ่งอิ่มหนึ่ง
ยิ้มหนึ่งพอดีเนาะ
อิ่มหนึ่งพอดี
อันนี้ 50พี่น้อง
จ้า
อันนี้งาอย่างนี้นะ
เป็นงาคว้าสามอย่าง
โอ้งาคว้าสามอย่างเพื่อสุขภาพ
มีงา มีงาข้าวงาดำงาเจียง
โอ้งาขาวงาดำงาเจียง
คว้าแล้วตำให้เรียบร้อย
ทำให้เรียบร้อย
จ้ะ
เอาไปกินอย่างเดียว
ส่งกาแฟโรยข้าวโรยอาหาร
โอ้ โอ้ครับ
ส่งใส่น้ำมัน มีแคลเซียมมีวิตามินมีโปรตีนหลายอย่าง
อันนี้ คุณนะ <laughs> สรรพคุณนะอันนี้บักบก20 บาท
จ้า
แล้วก็อย่างก็เมียงเนาะเมียงคนฮาลี
เมียโคนเนี่ย
แพ็คละเท่าไหร่ก็นี่แม่นนี่นะ
100 เดียว
100 เดียวค่ะ มีบักหมี่พร้อม มีส้มผักอย่างนี้นะ
ส้มผักแป้น
ส้มผักแป้นจะ ลาบเทาพร้อมนึงเนี่ย ป๊าด มีฮอดลาบเทาพี่น้อง อันนี้เด้แม่นยังนี่เนี่ยนะแม่
อันนึ่งผัก
นึ่งผักลาบเทา ป๊าด แน่นอนแท้วะ มีหลายเสียหลายอย่าง กับแม่หนึ่งนากระเซ็ง ตลาดเลาะเลยทุกวันเสาร์ ซุมื้อขายอยู่ไหนก็ ซุมื้อไปขายอยู่ไหน
ขายอยู่เลาะเลย แล้วก็วันพุธนะศาลากลาง วันจันทร์ก่อนศุกร์อยู่อันตลาดเขียวข้างโรงเรียนเมืองเลย
โอ้ ครับผม ตามหาแม่หนึ่ง
คันบ่แน่กันตัวนี้ก็ได้
<laughs>
ตัวนี้
โอ้ย ได้ของฟรีครับพี่น้อง ขอบคุณครับ ขอบคุณครับ <laughs> ไปแล้วครับผม